พร้อมกันหรือยังคะเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเตรียมเปิดให้ลงทะเบียนพฤศจิกายนนี้นะคะ ทางด้านนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังค่ะ ก็ให้สัมภาษณ์ถึงการลงทะเบียนโครงการดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา โดยระบุว่าจำเป็นจะต้องให้ผู้ได้รับสิทธิ์ยืนยันตัวตนด้วยเลขบัตรประชาชนและก็ใบหน้านะคะ โดยเตรียมวางแผนให้ร้านค้าลงทะเบียนก่อนในช่วงกลางเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนของภาคประชาชนก็คาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนได้เร็วๆนี้ค่ะ นอกจากนี้ยังยืนยันว่าจะจ่ายเงินจำนวน หนึ่งหมื่น บาทเหมือนเดิมค่ะ แม้มีข้อเสนอมาให้เป็นการทยอยจ่ายในแต่ละปีงบประมาณ แต่ว่าจากการวิเคราะห์จุดประสงค์ของโครงการ คือการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าทยอยจ่ายเนี่ยถามว่าจะต่างอะไรกับนโยบายที่ทำในอดีตค่ะ มันไม่เกิดกลไกที่จะกระชากเศรษฐกิจขึ้นมา เพราะว่ามีขนาดเล็กเกินไปนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าใครที่กำลังรอเงินดิจิทัล ก็คงอีกไม่นานเกินรอค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้กับปังๆด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆที่นำมาฝากกันค่ะ